สวัสดีค่ะทุกคน大家好วันนี้ภาษาจีนวันที่2จะสลับกับหัวข้อนี้นะ วันนี้วันที่2เราจะมาเรียนคำศัพท์คำว่า ขน ขนในภาษาจีนนะคะ คือขนของไทยเราเนี่ย มันดันมีสองความหมายในภาษาจีน จะแปลว่า 运输运输ที่แปลว่าขนส่งก็ได้ จะแปลว่าเหมา เหมาขนที่แบบขนตามร่างกายเราก็ได้ ไปดูรายละเอียดกันต่อเลย เรามาดูคำว่าขนที่ใช้กันบ่อยๆนะคะ常见含义นะคะ 运输运输ตัวอย่างเช่น 搬运搬运运输运输运输运送运送สามคำนี้เมื่อกี้ที่เราอ่านนะคะ มันจะเป็นต้ง词หรือว่าเป็นคำกริยา แปลว่าขนส่ง แล้วก็มีคำนี้ 运输运输运输ตัวเมื่อกี้นะคะ นอกจากจะเป็นคำกริยาแล้ว ยังเป็นคำนามได้ด้วย แปลว่าการขนส่ง ต่อมาค่ะ เหมา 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 ห่านเหมา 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 เหมาตัวเดียวแปลว่าขน ห่านเหมาก็คือขนตามร่างกายเราอะค่ะ ตัวอย่างนะคะลี่ตัวอย่าง 睫毛睫毛睫毛ขนตา ฉีจี้ผีเกอตะ อันนี้จะเป็นเสียงเบานะคะ ฉีจี้ผีเกอตะ ฉีจี้ผีเกอตะ ขนลุกนะคะ ขนลุก ฉี่คำเดียวแปลว่าลุกใช่ไหม จีผี หนังไก่ แล้วก็เกอตาแปลว่าปุ่มปุ่มตุ่มตุ่ม จีผี เวลาเราขนลุก มันก็จะมีตุ่มๆมาเหมือนเป็นหนังไก่ เขาก็เข้าใจเปรียบเทียบเนาะ ต่อมา คำที่3 羽毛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 แปลว่าขนนกนะคะคำศัพท์ตัวนี้ เอ๋อ เหมา เอ๋อ เหมา เอ๋อ เหมา แปลว่าขนห่าน เอ๋อ ตัวเดียวแปลว่าห่าน ต่อมา จี้เหมา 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 จีตัวเดียวแปลว่าไก่ เหมาตัวเดียวแปลว่าขน จีเหมาก็ขนไก่ มาดูคำว่าลูกขนไก่กัน หยู่ หยู่เหมาฉิว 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 ฉิวตัวเดียวแปลว่า ลูก ลูกกลมๆ ลูกบอลนะคะ มาดูสำนวนกัน相关熟语ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง鸟靠羽毛，人靠衣装。鸟靠羽毛，人靠衣装。มาดูคำศัพท์เพิ่มเติมกันนะคะ ลุก คำว่าลุก ภาษาจีน ฉี่ ฉี่ หรือว่า ฉี่เซิน ฉี่เซิน นะคะ ต่อไปคำว่าห่าน เอ๋อ เอ๋อ ห่าน แล้วก็คำว่าลูก ลูกในที่นี้ไม่ใช่ลูกชายลูกหญิงนะ หมายถึงอะไรลักษณะที่มันกลมๆเป็นลูกๆอะค่ะ 圆形物圆形物圆แปลว่ากลม 圆形แปลว่าทรงกลมนะคะ อู้ก็คือ อู้ก็คือวัตถุ 圆形物ก็คือวัตถุหรือสิ่งอะไรที่มันกลมๆ ต่อไปตัวนี้ ถั่ว圆形物ถั่ว圆形物ถั่ว圆形จริงๆแปลว่าวงรี รูปวงรีนะคะ ลักษณะวงรี ต่อมาไก่ หลายๆคนอาจจะรู้ละไก่ภาษาจีนเรียกอะไร ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ จี จี ต่อมาคำว่า เพราะ เพราะ ยินเว่ย ยินเว่ย เพราะ เพราะว่านะคะ ต่อไป เหริน เหริน คน ต่อไป ตาป้าน ตาป้าน และตัวสุดท้าย จวงชื่อ จวงชื่อ ตาป้านกับจวงชื่อในที่นี้หมายถึงตกแต่งนะคะ แต่งตกแต่งนั่นเอง โอเค วันนี้ก็เรียนเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วคำศัพท์ต่างๆที่วันนี้เราได้อ่านกันมา เดี๋ยวแพรวจะ เขียน คำ เขียนพินยินแล้วก็คำแปลแล้วก็แปะไว้ที่ข้างล่างวิดีโอนะคะ ขอบคุณที่รับชมวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ